มีคำถามถามพี่ปลามามากมายเลยอาหารอะไรบ้างอะที่ใช้บำรุงหัวใจเพราะเรารู้ว่าหัวใจคืออวัยวะที่สำคัญของร่างกายแน่นอนพี่ปลาได้ดูแลคนไข้ได้ให้ความรู้ได้ให้การดูแลต่างๆมากมายคำตอบอยู่ในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์พี่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะนำเสนอมาให้ตลอด และวันนี้ ใครที่มีปัญหาว่าจะกินอะไรดีพี่ปลาที่จะบำรุงหัวใจของเราให้แข็งแรง โดยเฉพาะหลายคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้หัวใจเราอ่อนเพลียอยากบำรุงร่างกายของเราให้หัวใจเราแข็งแรง คำตอบมาดูกันเลยในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราหาอาหารกันมากเลยเพราะเราต้องการที่จะบำรุงหัวใจของเราเนื่องจากหัวใจมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลร่างกายของเรา และที่สำคัญหากเกิดความผิดปกติกับหลอดเลือดหัวใจไม่ว่าแตกตีบตัน ย่อมส่งผลให้หัวใจขาดเลือดอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ เรามาดูกันเลยอาหารที่บำรุงหัวใจมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งปลาทะเลและปลาน้ำจืดไทย ปลาพี่ปลาบอกเลยว่ามีคุณค่าทางอาหารสูง ยังมีกรดไขมันที่จำเป็นในกลุ่มโอเมก้าสามช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะปลาไทยไม่ว่าจะเป็นปลากระทง ปลาทูปลาดุกปลานิลโอ้โหล้วนแต่ดีๆทั้งนั้นสองเราต้องทานถั่วเปลือกแข็ง เอ้าถั่วเปลือกแข็งหาไม่ยากและดี ถ้าใครอยากบำรุงหัวใจต้องทานถั่วเปลือกแข็งต่างๆไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์แมคคาเดเมียวอลนัทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดหัวใจ เนื่องจากมีกรดไขมันโอเมก้าสามและไขมันชนิดไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวและไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่ง ที่สามารถลดระดับไขมันเลวในเลือด แอล ดี แอล ที่เป็นสาเหตุของหลอดเลือดตีบได้ บอกได้เลยว่าปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันคือสองช้อนโต๊ะอืมดีไหมคะนอกจากนี้ การที่เรารับประทานถั่วเปลือกแข็งแล้วเราก็ต้องดูว่ามีอาหารอะไรอีกที่มีประโยชน์สิ่งที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้ สาม น้ำมันมะกอกหลายคนคงได้ยินมาแล้วว่าน้ำมันมะกอกมีประโยชน์ต่อร่างกายน้ำมันมะกอกมีกรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวสูงและวิตามินอ ี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant ที่ช่วยป้องกันหลอดเลือดจากความเสื่อมและการอักเสบภายในหลอดเลือด พี่ปลาบอกเลยว่าในขณะนี้หลายคนพยายามหาวิธีการที่จะปรุงอาหารต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราจะมาปรุงอาหารนั้นโดยการที่เราค้นพบว่า คนที่รับประทานน้ำมันมะกอกเป็นประจำมีความเสี่ยงน้อยกว่าในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด อีกทั้งยังลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดสมองและโรคไขมันในเลือดสูง นอกจากนี้ยังค้นพบว่าการรับประทานน้ำมันมะกอกสามารถช่วยลดการอักเสบและลดโอกาสเกิดความผิดปกติของไขมันในเลือด ภาวะลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำอุดตัน และยังช่วยกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตได้อีกด้วย สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าน้ำมันมะกอกได้รับเลือกให้เป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ โดยสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆได้ เช่นเบาหวาน มะเร็ง โรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด เนื่องจากน้ำมันมะกอก มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ในปริมาณสูง ไม่ว่าจะโพลีฟีนอล สารต้านอนุมูลอิสระ กรดไขมันไม่อิ่มตัว วิตามิน อี วิตามิน เค และกรดไขมันโอเมก้า ถึงตอนนี้เรามาดูกันเลยว่าโพลีฟีนอลและสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไร การที่เราทำความเข้าใจต่างๆ แล้วมันจะมีประโยชน์ โพลีฟีนอลและสารต้านอนุมูลอิสระ คุณประโยชน์ต่างๆที่ได้จากโพลีฟีนอล มักเป็นผลมาจากการที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถช่วยต้านการเสื่อมโทรมของเซลล์ สารอาหารเหล่านี้ยังช่วยในเรื่องการลดภาวะตึงเครียด จากการเกิดอาการเจ็บปวดช่วยชะลอวัย อีกทั้งยังช่วยป้องกันภาวะสมองเสื่อม ภาวะหลอดเลือดสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งบางชนิด สี่ วิตามินเค แน่นอน วิตามินต้องมีประโยชน์กับร่างกาย แล้ววิตามินเคมีประโยชน์อย่างไร วิตามินเคคือกลุ่มวิตามินที่มีความสำคัญในการสร้างโปรตีน ซึ่งช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด ช่วยสร้างกระดูกใหม่ และช่วยเรื่องความสมดุลของแคลเซียม คุณประโยชน์ที่ได้จากการรับประทานวิตามินเคอย่างสม่ำเสมอคือ การช่วยเสริมสร้างสารอาหารและโปรตีนที่เป็นประโยชน์สำหรับการสมานแผล อีกทั้งยังช่วยเสริมแคลเซียมในการผลิตมวลกระดูก ช่วยป้องกันสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าเกิดอันตรายได้ นอกจากวิตามินเคแล้วยังมีวิตามิน อี และสิ่งอื่นๆอีกเดี๋ยวพี่ปาเล่าให้ฟัง วิตามิน อี วิตามิน อี มีส่วนช่วยในการป้องกันการทำลายเซลล์ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง โดยมีส่วนช่วยต้านการติดเชื้อและยังช่วยป้องกันความผิดปกติของสายตาอีกด้วย กรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสาม กรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสาม คือกลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งร่างกายของมนุษย์เราไม่สามารถผลิตเองได้ จะต้องได้รับจากการรับประทานอาหาร หากเราขาดกรดไขมันโอเมก้าเหล่านี้ อาจทำให้การทำงานของร่างกายบกพร่อง และเกิดอาการเจ็บป่วยได้ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมกรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสามจึงจำเป็น ในขณะที่กรดไขมันโอเมก้าหกนั้นสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรดไขมันโอเมก้าสามเองมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ การช่วยในการไหลเวียนของเลือด การทำงานของหัวใจ และระบบพันธุกรรมต่างๆ ทั้งนี้ปริมาณที่ดีที่สุดที่แนะนำในการบริโภคกรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสามคือ การบริโภคในสัดส่วน สี่ต่อหนึ่ง ยิ่งใกล้เคียงตัวเลขนี้เท่าไหร่ยิ่งดี น้ำมันปาล์มทั่วไปมีส่วนประกอบของกรดไขมันโอเมก้าหกและโอเมก้าสาม ในสัดส่วน สี่สิบห้าจุดห้า ต่อหนึ่ง น้ำมันรำข้าวในสัดส่วน ยี่สิบ ต่อหนึ่ง แต่น้ำมันมะกอกนั้นดีต่อสุขภาพยิ่งกว่า เนื่องจากมีสัดส่วนของกรดไขมันที่กล่าวแล้วในสัดส่วน สิบสองจุดแปดเก้า ต่อหนึ่ง ซึ่งใกล้เคียงกับส่วนที่แนะนำ ข้อ ห้า ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกัน ห้า ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืชที่มีใยอาหารสูงทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกรดอะมิโน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการดูแลหัวใจและหลอดเลือด ทำให้แข็งแรงอีกทั้งยังช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สิ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกต่อไปนี้เลย บอกเลยว่าเมื่อเรารู้ว่าอาหารอันไหนมีประโยชน์กับร่างกายแล้วเรามากินเรามาใช้ดูแลสุขภาพของเราแน่นอนสุขภาพของเราก็จะดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราห้ามเลยคือการตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีจะให้เราค้นพบสิ่งต่างๆที่เราผิดปกติและแก้ไขแต่เนิ่นๆถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยคำถามที่ถามมาว่าจะกินอาหารอะไรบำรุงหัวใจมีคำตอบละนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้แล้วเราจะรู้ว่าสุขภาพร่างกายของเราจะดีขึ้น แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วเรามาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ